สวัสดีครับนักเรียนพบกันอีกแล้วนะครับกับครูนะครับนายมนัสชัย ชั่งทอง หรือครูเอ็มนะครับ ถึงเวลานะครับที่นักเรียนจะได้รับการเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะครับ หวังว่านักเรียนนะครับ เมื่อได้ดูวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะทำให้นักเรียนสามารถนะครับมีความรู้นะครับจากเรื่องที่ครูสอนได้ นะครับ มาดูเนื้อหาของวันนี้กันนะครับว่าเราจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับเป็นเรื่องอะไรกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราลองไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับครูขอเฉลยคณิตคิดสนุกนะครับ จากชั่วโมงที่แล้วนะครับครูมีตัวเลขมาให้นะครับ9 5 6 และ8นะครับ ให้นักเรียนนะครับเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์นะครับให้มีผลลัพธ์นะครับเท่ากับ13นะครับดูประโยคสัญลักษณ์ของครูนะครับ นักเรียนพยายามใส่นะครับเครื่องหมายวงเล็บนะครับเสร็จแล้วเรียงนะครับ สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ก็คือบวกลบคูณหารนะครับให้ถูกต้องนะครับ ข้อแรกนะครับครูนำนะครับ5ไปคูณด้วย6นะครับนำผลลัพธ์ที่ได้นะครับไปลบนะครับผลบวกระหว่าง8กับ9ซึ่ง5นะครับเมื่อคูณด้วย6จะมีค่าเท่ากับ30นะครับ8บวกกับ9ก็จะมีค่าเท่ากับ17เมื่อเรานำ30นะครับไปลบนะครับด้วย17ก็จะมีค่าเท่ากับ13นั่นเองนะครับ เป็นยังไงครับนะครับไม่ยากเลยนะครับกับ คณิตคิดสนุกชั่วโมงที่แล้วนะครับหวังว่านักเรียนนะครับคงจะได้คะแนนเต็มกันทุกๆคนเลยนะครับ มาดูนะครับคณิตคิดสนุกในวันนี้นะครับครูมีตัวเลขมาให้นะครับ5 4 9 และ3กำหนดผลลัพธ์มาให้นะครับให้มันมีค่าเท่ากับ18นะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ ให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับบรรทัดเดียวนะครับใส่วงเล็บนะครับ ใส่เครื่องหมายให้ถูกต้องนะครับโดยใช้ตัวเลขทั้ง4ตัวนะครับครบทุกตัวนะครับห้ามนำมาใช้ซ้ำ นะครับแล้วก็ห้ามนำมาเขียนติดกันนะครับอย่างเช่นนำ5กับ4มาเขียนติดกันนะครับแล้วมันจะมีค่าเท่ากับ54นะครับอย่างนี้ผิดนะครับผิดเงื่อนไขนะครับ คะแนนคณิตคิดสนุกตรงนี้นะครับเราก็จะรวบรวมนะครับไปเป็นคะแนนช่วยนะครับเป็นคะแนนบวกพิเศษให้กับนักเรียนของเรานั่นเองนะครับ ครูก็หวังว่านะครับนักเรียนทุกคนนะครับจะได้คะแนนนะครับตรงนี้ไปนะครับกันทุกคนนะครับหวังว่านักเรียนนะครับจะได้กันเกรด4กันทุกๆคนเลยนะครับ มาดูเนื้อหานะครับของวันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นการเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการบวกลบคูณหารนะครับ เศษส่วนละคน นะครับ เราจะมีวิธีการหาคำตอบแบบไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราลองไปดูกันนะครับ สาระสำคัญนะครับ การบวกลบคูณหารละคนเนี่ย นะครับนักเรียนจะต้องนะครับทำในวงเล็บเสียก่อน แล้วจึงทำการนะครับคูณหารบวกและลบตามลำดับนะครับ ในกรณีที่ไม่มีนะครับวงเล็บเนี่ยการดำเนินการทางคณิตศาสตร์เนี่ยนักเรียนจะต้องทำนะครับโดยการหาผลคูณก่อนนะครับ และผลหารนะครับ เสร็จแล้วบวกและลบนะครับตามลำดับนั่นเองนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะครับ เมื่อกำหนดเศษส่วนใด ๆ ให้นะครับ สามารถบวกลบคูณหารและคนนะครับได้นะครับ หารและคนได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างของวันนี้นะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ1เศษ2ส่วน3นะครับ ไปลบนะครับ ผลหารในวงเล็บก็คือเศษ4ส่วน5นะครับ หารด้วยเศษ1เราจะมีวิธีการหาคำตอบแบบไหนกันนะครับ เรามาพิจารณาพร้อมกันเลยนะครับ ขั้นแรกทำยังไงนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เนื่องจากมันมีจำนวนคละใช่ไหมครับ ตัวแรกเลย1เศษ2ส่วน3เนี่ย ให้นักเรียนนะครับ พิจารณาจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินซะก่อนทำยังไงครับ วิธีการทำนะครับจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนั่นก็คือนะครับ นักเรียนก็นำอะไรครับ นำตัวเศษนะครับ นำจำนวนเต็มนะครับ1เนี่ยไปคูณกับตัวส่วนก็คือ3นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับนำไปบวกกับเศษนั่นก็คือ2นะครับ ซึ่งผลคูณนะครับจำนวนเต็ม3คูณกับ1นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ3เมื่อนำไปบวกกับเศษ2นะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน3ดังนั้นนะครับ1เศษ2ส่วน3เมื่อเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน3นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วทำยังไงนะครับนักเรียนก็นำนะครับเศษ5ส่วน3นะครับมาเขียนไว้ก่อนเลยนะครับ ไปลบผลหารในวงเล็บนะครับ วิธีการพิจารณาผลหารนะครับ ตัวตั้งเหมือนเดิมเลยนะครับ เศษ4ส่วน5เหมือนเดิม ให้นักเรียนไปหาส่วนกลับนะครับของเศษ1ส่วน2ซึ่งส่วนกลับของเศษ1ส่วน2นะครับ มันก็คือ2นั่นเองนะครับ ทำไงต่อไปนะครับ เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารนะครับ ให้เป็นเครื่องหมายคูณ ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วทำยังไงครับ ไปคูณด้วยส่วนกลับของมันนะครับ หรือพูดง่ายๆคือจากตัวหารเนี่ยเราเปลี่ยนนะครับ จากตัวเศษให้เป็นตัวส่วนนะครับ ตัวส่วนให้เป็นตัวเศษนั่นเองนะครับ พิจารณานะครับผลหารนะครับในวงผลคูณนะครับในวงเล็บเนี่ยเราจะสังเกตว่า ไม่มีอะไรตัดทอนกันได้เลยนะครับระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนนะครับนักเรียนจะทำไงครับ นักเรียนก็จับนะครับตัวเศษคูณกับตัวเศษเลยนะครับตัวส่วนคูณกับตัวส่วนเลยนะครับ ซึ่งนะครับเมื่อนำ4นะครับมาคูณกับ2นะครับและ5นะครับคูณด้วย1นะครับตัวเศษคูณกับตัวเศษตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนั่นเองนะครับ ผลคูณนะครับ มันก็จะกลายเป็นเศษ8ส่วน5นะครับ คราวนี้ให้นักเรียนไปพิจารณานะครับเศษ5ส่วน3เนี่ยไปลบด้วยเศษ8ส่วน5นะครับ การบวกการลบนะครับเศษส่วนนะครับนักเรียนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับนักเรียนอาจจะพิจารณาโดยการหาค่าครนใช่ไหมครับ หาครนของ3และ5ซึ่งครนของ3และ5นะครับมันก็จะมีค่าเท่ากับ15นั่นเองนะครับ เมื่อได้ครนของมันแล้วทำยังไงต่อไปนะครับ ทำตัวส่วนนะครับให้เท่ากับครน ทำแบบไหนนะครับนักเรียนมาดูกันนะครับ ตัวส่วนที่เป็น3นะครับให้นักเรียนนำ5นะครับมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน นะครับเช่นเดียวกันนะครับตัวส่วนที่เป็น5นะครับนักเรียนก็นำนะครับ3มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนั่นเองนะครับ เมื่อนำนะครับ5ไปคูณกับ5นะครับก็จะกลายเป็นเศษ25นะครับส่วน15ใช่ไหมครับ ไปลบนะครับจากเศษ8ส่วน5เมื่อนำ3มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับก็จะกลายเป็นเศษ24ส่วน15นะครับเขียนภายใต้ตัวส่วนเดียวกันนะครับนำตัวเศษไปลบกันนะครับเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับนักเรียนก็นำนะครับ24 25เนี่ยไปลบ24เลยนะครับ พอลบได้แล้วนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน15นั่นเองนะครับ ในการตอบนะครับในเรื่องของเศษส่วนเนี่ยนักเรียนอย่าลืมนะครับพิจารณาด้วยนะครับพิจารณาอะไรครับ คำตอบนะครับของเศษส่วนเนี่ยจะต้องอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างง่ายด้วย นะครับการอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างง่ายก็คือต้องอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมครับ แต่ถ้าอยู่ในรูปของเศษเกินนักเรียนจะต้องนะครับเปลี่ยนจากเศษเกินเนี่ยให้อยู่ในรูปของจำนวนคละด้วยอันนี้คือเงื่อนไขนะครับการหาคำตอบในเรื่องของเศษส่วนนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับจากตัวอย่างนะครับที่ครูให้ไปนะครับหวังว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับการหานะครับบวกลบ คูณหารนะครับของเศษส่วนและคนได้นะครับนักเรียนลองมาศึกษาเพิ่มเติมนะครับจากวิดีโอคลิปสื่อการสอนดังต่อไปนี้นะครับ
สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้การหาผลลัพธ์ของการบวก ลบ คูณ หารระคน เศษส่วนจำนวนคละ3จำนวนแบบมีวงเล็บนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนครูมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้กันก่อนนะครับ ลองดูตามหน้าจอนี้เลยครับ ครูมีบัตรตัวเลขแสดงจำนวน3จำนวนครับได้แก่ 1 5 และ 10 ครับ นักเรียนลองช่วยครูคิดสิครับว่าครูจะต้องเติมบัตรตัวเลขแสดงจำนวนอย่างไรเพื่อให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดครับ ก่อนที่จะเริ่มหาคำตอบนักเรียนลองบอกครูสิครับว่าการคำนวณที่มากกว่า1ขั้นตอนแบบนี้ครับควรเริ่มคำนวณจากส่วนใดก่อนครับ ใช่แล้วครับต้องคำนวณจากวงเล็บก่อนนะครับ แล้วจะทำอย่างไรล่ะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุด เก่งมากเลยครับเราต้องนำจำนวนที่มากกว่า2จำนวนแรกมาบวกกันแล้วลบออกด้วยจำนวนที่น้อยที่สุดใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะเติมตัวเลขแสดงจำนวนได้แบบนี้เลยครับ เราต้องเริ่มคำนวณจากส่วนใดก่อนนะครับ ใช่แล้วครับต้องคำนวณในวงเล็บก่อน10บวก5ได้เท่าไหร่ครับ ได้15นะครับและต้องลบ1 15ลบ1เท่ากับ14ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้คือ14ครับ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่มีค่ามากที่สุดครับ จากกิจกรรมทบทวนความรู้นักเรียนคงได้ทบทวนความรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าการคำนวณที่มากกว่า1ขั้นตอนถ้ามีวงเล็บต้องคำนวณในวงเล็บก่อนนะครับ ซึ่งจำนวนที่ครูยกตัวอย่างให้นะครับทั้ง3จำนวนเป็นจำนวนนับ และในกรณีเศษส่วนและจำนวนคละก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเป็นการคำนวณที่มากกว่า1ขั้นตอนและมีวงเล็บต้องคำนวณในวงเล็บก่อนเช่นกันครับ ลองมาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ คราวนี้ครูเปลี่ยน3จำนวนที่เป็นจำนวนนับเป็นเศษส่วนและจำนวนคละตามนี้นะครับ เศษ3ส่วน5เศษ1ส่วน10และ1เศษ1ส่วน3ครับ ยังต้องการผลลัพธ์ที่มากที่สุดเช่นเดิมนะครับ นักเรียนลองช่วยครูคิดสิครับว่า จะหาคำตอบได้อย่างไร แล้วก็ใช้แนวคิดเดิมเลยใช่ไหมครับนำจำนวนที่มากกว่า2จำนวนแรกมาบวกกัน และลบออกด้วยจำนวนที่น้อยที่สุดครับ แบบนี้ต้องใช้ความรู้เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละแล้วนะครับ เริ่มจาก หาก่อนเลยครับว่าจำนวนใดมากที่สุดครับ ง่ายเลยใช่ไหมครับ จำนวนที่มากที่สุดก็คือ1เศษ1ส่วน3ครับ คราวนี้เหลือเศษส่วนอยู่2จำนวนแล้วใช่ไหมครับ จะเปรียบเทียบอย่างไรดีครับ นักเรียนยังจำความรู้เรื่อง การเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์ได้ใช่ไหมครับ ลองใช้วิธีนี้กันนะครับ เศษ3ส่วน5มีตัวเศษมากกว่าครึ่งของตัวส่วน จึงมากกว่าเศษ1ส่วน2ใช่ไหมครับ แล้วเศษ1ส่วน10ล่ะครับ ใช่แล้วครับเศษ1ส่วน10มีตัวเศษน้อยกว่าครึ่งของตัวส่วนจึงน้อยกว่าเศษ1ส่วน2ครับ ตอนนี้เราก็สามารถบอกได้แล้วนะครับว่าจำนวนที่มากกว่า2จำนวนแรกคือจำนวนใดบ้างนะครับ ดังนั้นเราสามารถเติมตัวเลขแสดงจำนวนได้ตามนี้เลยครับ ควรเริ่มคำนวณจากส่วนใดก่อนนะครับ เก่งมากครับ ต้องคำนวณในวงเล็บก่อนนะครับ แสดงว่าเราต้องหาผลบวกของ1เศษ1ส่วน3กับเศษ3ส่วน5ก่อน แล้วจึงนำมาลบด้วยเศษ1ส่วน10ครับ เมื่อเราเติมบัตรตัวเลขแสดงจำนวนเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราลองมาหาผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันนะครับ ต้องเริ่มคำนวณจากในวงเล็บก่อนใช่ไหมครับ1เศษ1ส่วน3บวกเศษ3ส่วน5เป็นการบวก จำนวนคละกับเศษส่วนต้องทำอย่างไรครับ เก่งมากครับ ต้องเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อน แล้วจึงหาผลบวกนะครับ1เศษ1ส่วน3เขียนในรูปเศษเกินได้อย่างไรครับ ได้เป็นเศษ4ส่วน3นะครับ ตอนนี้เราต้องหาผลบวกของเศษ4ส่วน3บวกเศษ3ส่วน5ครับ เป็นการบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากันนะครับ แล้วต้องทำอย่างไรล่ะครับ ก็ต้องทำให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันก่อนนะครับ ต้องทำให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากับเท่าไหร่ครับ เก่งมากเลยครับ ต้องทำให้มีตัวส่วนเท่ากับ15นะครับ เศษ4ส่วน3ควรทำอย่างไรครับ ต้องนำ5มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็นเศษ20ส่วน15นะครับ แล้วเศษ3ส่วน5ล่ะครับ ต้องทำอย่างไร เก่งมากเลยครับ ต้องนำ3มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เศษ9ส่วน15นะครับ ตอนนี้เราสามารถหาผลบวกได้ง่ายแล้วใช่ไหมครับ เพราะเป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน เศษ20ส่วน15บวกเศษ9ส่วน15ได้ผลบวกเป็นเท่าไหร่ครับ ได้ผลบวกเป็นเศษ29ส่วน15นะครับ ตอนนี้เราได้ผลลัพธ์ในวงเล็บแล้วนะครับ ต้องนำมาลบกับเศษ1ส่วน10ใช่ไหมครับ เศษ29ส่วน15ลบเศษ1ส่วน10ตัวส่วนเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากันนะครับ และเช่นเดิม ต้องทำให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันก่อนครับ ต้องทำให้มีตัวส่วนเท่ากับเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ต้องทำให้มีตัวส่วนเท่ากับ30เศษ29ส่วน15ต้องทำอย่างไรครับ ก็ต้องนำ2มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมครับ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็นเศษ58ส่วน30ครับ แล้วเศษ1ส่วน10ล่ะครับ ต้องนำจำนวนนับใดมาคูณครับ เก่งมากครับ ต้องนำ3มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เศษ3ส่วน30นะครับ หาผลลบได้เท่าไหร่ครับ ได้เศษ55ส่วน30ครับ เศษ55ส่วน30เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ แล้วต้องทำอย่างไรล่ะครับ เก่งมากครับ ต้องนำ5มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เศษ11ส่วน6นะครับ แล้วอยู่ในรูปอย่างง่ายหรือยังครับ ยังไม่อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ ควรทำอย่างไรดีครับ ใช่แล้วครับ ควรตอบในรูปจำนวนคละนะครับ เศษ11ส่วน6เขียนในรูปจำนวนคละได้อย่างไรครับ เขียนในรูปจำนวนคละได้เป็น1เศษ5ส่วน6นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนลองดูตัวอย่างต่อไปกันนะครับ คราวนี้ครูจะให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์น้อยที่สุดบ้างนะครับ ซึ่งครูจะใช้เศษส่วนและจำนวนคละ3จำนวนเดิมครับ ซึ่งเราเคยเรียงลำดับจากมากไปน้อยกันแล้วนะครับ นักเรียนช่วยครูคิดสิครับว่าต้องเติมอย่างไรเพื่อให้ได้ผลลัพธ์น้อยที่สุดครับ เก่งมากเลยครับ ต้องนำจำนวนที่น้อยที่สุดมาเป็นตัวตั้งนะครับ และหารด้วยผลคูณของ2จำนวนที่มากกว่าครับ ดังนั้นเราจะเติมตัวเลขแสดงจำนวนได้แบบนี้ครับจำนวนที่น้อยหารด้วยจำนวนที่มาก ผลลัพธ์ที่ได้ต้องน้อยใช่ไหมครับ ลองมาหาผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันนะครับ ในการหาผลลัพธ์เราต้องเริ่มคำนวณจากส่วนใดก่อนครับ ใช่แล้วครับ เราต้องเริ่มคำนวณจากในวงเล็บก่อนนะครับ แสดงว่าเราต้องหาผลคูณของ1เศษ1ส่วน3คูณเศษ3ส่วน5ครับ ต้องทำอย่างไรครับ เก่งมากครับ ต้องเขียน1เศษ1ส่วน3ในรูปเศษเกินก่อนนะครับ แล้วจึงหาผลคูณ1เศษ1ส่วน3เขียนในรูปเศษเกินได้เท่าไหร่ครับ ได้เศษ4ส่วน3นะครับ ตอนนี้เราต้องหาผลคูณของเศษ4ส่วน3คูณเศษ3ส่วน5ครับ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วน หาผลคูณได้อย่างไรนะครับ ใช่แล้วครับนำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนได้เลยครับ จะได้ตัวเศษเป็น4คูณ3และตัวส่วนเป็น3คูณ5ครับ นักเรียนลองสังเกตสิครับว่า สามารถนำจำนวนนับใดมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้บ้างครับ เก่งมากเลยครับ สามารถนำ3มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้นะครับ แบบนี้เราจะได้ผลคูณเป็นเท่าไหร่ครับ ได้ผลคูณเป็นเศษ4ส่วน5นะครับ เราหาผลลัพธ์ในวงเล็บเรียบร้อยแล้ว ต้องทำอย่างไรต่อครับ ใช่แล้วครับ ต้องนำเศษ1ส่วน10มาหารด้วยเศษ4ส่วน5นะครับทำได้อย่างไรครับ ใช่แล้วครับ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน ต้องคูณด้วยส่วนกลับนะครับ เศษ4ส่วน5มีส่วนกลับคืออะไรครับ มีส่วนกลับคือเศษ5ส่วน4นะครับ เศษ1ส่วน10คูณเศษ5ส่วน4เป็นการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนอีกแล้วนะครับ สามารถหาผลลัพธ์ได้โดยนำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับ จะได้ตัวเศษเป็น1คูณ5และตัวส่วนเป็น10คูณ4ครับ นำจำนวนนับใดมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ครับ ใช่แล้วครับนำ5มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้นะครับ ดังนั้นเราจะได้ผลคูณเป็นเศษ1ส่วน8ครับ ดังนั้นตัวอย่างนี้เราได้ผลลัพธ์เท่ากับเศษ1ส่วน8นะครับ หลังจากได้เรียนรู้กันไปแล้ว คราวนี้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองดูนะครับ ภาพบนหน้าจอนี้เลยนะครับ กดพักคลิปไปก่อนขณะที่นักเรียนคิด และกดเล่นต่อเพื่อดูเฉลยแนวคิดครับ เฉลยแบบฝึกหัดนะครับ นักเรียนครับ การคำนวณที่มากกว่า1ขั้นตอน ถ้ามีวงเล็บ เราต้องคำนวณในวงเล็บก่อนใช่ไหมครับ ดังนั้นในข้อนี้เราต้องหาผลบวกของเศษ7ส่วน9บวกเศษ1ส่วน6ก่อนนะครับ เป็นการบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากันนะครับ แล้วต้องทำอย่างไรล่ะครับ ใช่แล้วครับ ต้องทำให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันก่อน แล้วจึงหาผลบวกครับ ตัวส่วนเป็น9กับตัวส่วนเป็น6ต้องทำให้มีตัวส่วนเท่ากับเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ต้องทำให้มีตัวส่วนเท่ากับ18เศษ7ส่วน9ต้องทำอย่างไรครับ ต้องนำ2มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เศษ14ส่วน18ครับ แล้วเศษ1ส่วน6ล่ะครับ ต้องทำอย่างไร ก็ต้องนำ3มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ได้เศษ3ส่วน18ครับ ตอนนี้เราได้เศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันแล้ว หาผลบวกได้เท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้ผลบวกเป็นเศษ17ส่วน18ต่อไป ต้องหาผลคูณของเศษ9ส่วน16คูณเศษ7ส่วน18ครับ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วน สามารถหาผลลัพธ์ได้โดย นำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนใช่ไหมครับ ได้ตัวเศษเป็น9คูณ17และตัวส่วนเป็น16คูณ18ครับ นักเรียนลองสังเกตสิครับ สามารถนำจำนวนนับใดมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้บ้างครับ ใช่แล้วครับ สามารถนำ 9 มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้นะครับ ดังนั้นข้อนี้เราจะได้ผลคูณเป็น เศษ 17 ส่วน 32 ครับ เราจึงได้คำตอบเท่ากับ เศษ 17 ส่วน 32 ครับ นักเรียนครับ คลิปนี้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรกันบ้างครับ เก่งมากเลยครับ การหาผลลัพธ์ของการบวก ลบ คูณ หาร ระคน เศษส่วนจำนวนคละ 3 จำนวน ถ้ามีวงเล็บ เราต้องคำนวณในวงเล็บก่อนใช่ไหมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ดูวิดีโอคลิปสื่อการสอนไปแล้วนะครับครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจนะครับ เพิ่มมากขึ้น นะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ สรุปนะครับการบวกลบคูณหารและคนเนี่ยนะครับจะต้องทำนะครับในวงเล็บเสียก่อนนะครับ แล้วจึงทำการคูณหารบวกและลบตามลำดับนั่นเองนะครับ ท้ายชั่วโมงนะครับครูก็จะมีแบบฝึกเสริมทักษะนะครับที่ 2.13.1 ให้ เรามาดูกันนะครับว่าแบบฝึกเสริมทักษะนะครับในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ แบบฝึกเสริมทักษะที่ 2.13.1 นะครับ เป็นเรื่องของการบวกลบคูณหารและคนนะครับของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ จงแสดงวิธีหาผลลัพธ์นะครับข้อที่1นะครับ1เศษ1ส่วน3นะครับบวกด้วยเศษ5ส่วน8นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วไปคูณด้วยเศษ1ส่วน4นะครับอันนี้คือข้อที่1ข้อที่2นะครับเศษ4ส่วน7หารด้วยนะครับผลลัพธ์นะครับระหว่างผลลบนะครับ3เศษ1ส่วน3นะครับไปลบด้วย2เศษ1ส่วน7นั่นเองนะครับอันนี้คือข้อที่2นะครับ ข้อ3นะครับ ผลคูณ ระหว่างนะครับ3เศษ2ส่วน3นะครับคูณด้วยเศษ7ส่วน5นะครับไปลบนะครับ2เศษ1ส่วน10นะครับนี่คือข้อ3นะครับ ข้อ4นะครับผลบวกระหว่างนะครับ2เศษ4ส่วน5บวกด้วยเศษ2ส่วน3นะครับ แล้วไปคูณด้วย1เศษ1ส่วน4นะครับ ทั้ง4ข้อนะครับวิธีการทำยังไงนะครับให้นักเรียนทำใส่ในกระดาษ A4 หรือกระดาษรายงานนะครับ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะครับเขียนหัวด้วยนะครับแบบฝึกเสริมทักษะที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ ถึงแบบฝึกเสริมทักษะที่ 2.13.1 แล้วนะครับเรื่องอะไรนะครับ การบวกลบคูณหารละคนนะครับของเศษส่วนนะครับและจำนวนคละ นะครับ อย่าลืมคำสั่งด้วยนะครับจงแสดงวิธีการหาผลลัพธ์ นะครับ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะครับ โดยการถ่ายข้อละ1รูปนะครับเวลาส่งมานะครับนักเรียนอย่าถ่ายรูปทีเดียวนะครับทั้ง4ข้อนะครับพยายามใช้นะครับโปรแกรมออกจาก แชทก่อนนะครับอย่าไปถ่ายรูปในช่องแชทนะครับมันจะไม่ค่อยชัดนะครับดูรูปด้วยนะครับว่ามันชัดเจนไหมก่อนที่จะส่งมานะครับเพราะเวลาครูตรวจเนี่ยมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขอะไร นะครับถ้านักเรียนไม่มีกระดาษ A4 หรือกระดาษรายงานนะครับให้นักเรียนทำใส่ในสมุด นะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะครับเขียนชื่อแล้วก็ส่งมานะครับในแชทไลน์ส่วนตัวของครู นะครับห้ามส่งในไลน์กลุ่มเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเพื่อนที่เรียนนั่นที่หลังนะครับจะลอกเอาได้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับกับเนื้อหานะครับการเรียนรู้ในวันนี้นะครับครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะครับจะมีความรู้ไปนะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ